เออทำไมพี่สมรักไปมีพฤติกรรมแบบนี้ให้เด็กมากล่าวโทษได้ การที่ไปยุ่งกับเยาวชนนะนี่เป็นกรณีเยาวชนนะครับ เยาวชนนี่พี่โดนสามข้อหาเลยนะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยข้อหาแรกก็คือพรากผู้เยาว์มาตราสามหนึ่งเก้าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปดไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร โทษจำคุกตั้งแต่สองปีปรับสองปีถึงสิบปีข้อหาแรกนะสองปีถึงสิบปีปรับ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาท นอกจากนั้นครับยังเป็นเรื่องของการอนาจารอีกใช่ไหมครับแม้ว่าจะไม่ได้มีการกระทำทางเพศที่เป็นลักษณะของการข่มขืนหรือกระทำชำเราเนี่ยนะ มันก็มีความผิดเรื่องของอนาจารตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดแปดผู้ใดกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่อาจขัดขืนได้ โทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน ไม่จบแค่นั้นนะครับมันมีกรณีของการพา ผู้เยาว์อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ไปเพื่อการอนาจารแม้เด็กนั้นจะยินยอมก็ตาม โทษสูงสุดก็ไม่เกินสิบปีครับพี่เลือกเอาเลยครับว่าจะเอาข้อหาไหนผมบอกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ได้เกี่ยวว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้วพี่จะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ทางเพศแค่ไปจับกอดจูบลูบคลำโดยเขาไม่ยินยอมหรือต่อให้เขายินยอมถ้าน้องไม่ถึงสิบแปดติดคุกทุกรายนะครับพี่